สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวละครลับ map ล่าสุดนะครับ หรือก็คือสุคุนะ จากเรื่องมหาเทพผนึกมาร แล้วก็จะมีการทดสอบ damage กับโกโจ shiny นะครับ สองตัวนี้มี damage ใกล้เคียงกันนะครับ โดยการทดสอบของผมจะเป็นการทดสอบแบบมี auto click ปิด critical damage ถ้าสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องปิด critical damage เพื่อให้เอ่อเวลาของมันไม่เหวี่ยงเกินไป เพราะว่า critical มันไม่ได้มีโอกาสที่จะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติเราติดเยอะ มันก็จะตายเร็ว แต่ถ้าเรารอบไหนไม่ติดเลย มันก็จะตายค่อนข้างช้า ผมก็เลยอยากจะปิดเพื่อให้มันแบบไม่มีความเหวี่ยงของไอ้นั้นมา เพื่อให้เทียบแบบ ตัวต่อตัวไปเลยว่า ด้วย skill ของตัวมันอะใครเก่งกว่ากัน ผมจะทดสอบสองตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวเลือดน้อย ตัวที่สองคือตัวเลือดเยอะ โอเคครับ เราไปชมเรื่องของ skill ของแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นผมลืมบอกว่าทั้งสองตัวนี้มีเลเวลเท่ากันนะครับ ก่อนที่จะไปดูผมอยากจะให้ดูเลเวลของทั้งสองตัวก่อน damage ของซูคุนะเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านนะครับ damage ของโกโจตอนเวลหนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ โกโจตัวนี้เป็นโกโจ shiny แบบไม่ใช่ craft นะครับ เป็นตัว ธรรมดานะครับ ถ้าเป็น craft จะเป็นตัวเปิดตานะครับ เรามาดูตอนเลเวลตันนะครับ เลเวลตันโกโจแบบ shiny จะอยู่ที่ สองจุดสี่ บี นะครับ ส่วนซุคุนะเลเวลตันจะอยู่ที่ สองจุดหก บี นะครับ จะเห็นได้ว่าต่างกัน สอง ล้านนะครับ สองร้อย ล้านนะครับ อ่า ผมจะให้ดูเรื่องของ skill ก่อนนะครับ ไปครับ ต้องเป็นตัวเลือดเยอะๆหน่อย อันนี้ผมยังไม่ได้ test damage นะครับ ให้ดูเรื่องของ skill สุคุนะจะตีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก ครั้ง skill นะครับ เป็นการกางอาณาเขตนะครับ skill จะไม่ใช่ตุ้มเดียวนะครับ เป็น หลายๆฮิตแบบต่อเนื่อง อ่า เรามาดูโกโจ ห้า หก เจ็ด แปด โกโจค่อนข้างที่จะไล่ skill นานเลยนะครับ ตุ้ม ส่วน skill เป็นฮิตเดียวนะครับ โอเคครับ การทดสอบครั้งนี้ผมจะปิด critical hit นะครับ เพื่อให้มันไม่เหวี่ยงนะ เหมือนตามที่ผมบอกเลย โอเค ไปครับ การทดสอบแรก ผมจะปิดเรื่องของ skill นะครับ เพื่อจะได้ เห็นว่ามอนตายแบบชัดเจน โอเคครับ แล้วเราไปดูโกโจ shiny กันดีกว่า เพื่อให้เกิดความแฟร์นะครับ ผมจะทดสอบแบบมอนเลือดเยอะ และก็เลือดน้อยนะครับ เพื่อให้เห็นว่า การที่โกโจปล่อย skill ช้าเนี่ย มันมีความต่าง กับ ตัวสุคุนะมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ถ้าเป็นมอนเลือด สามร้อย บี ผมคิดว่ามันนานเกินไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้เปิด Critical Hit นะครับ หากใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นโกโจนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบการทดสอบแล้วนะครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่า จากทั้งสองตัวที่ผมได้ทดสอบ คำถามแรกเลย ผมอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่า ระหว่างโกโจกับสุคุนะ เพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ใต้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับ ส่วนทั้งสองตัวนี้ ความแตกต่างที่ผมอยากจะให้เห็นชัดเจนเลยก็คือ ถึง damage จะต่างกัน ยี่สิบ หน่วย แต่เรื่องของ skill เลยทำให้เวลามันต่างกัน ก็เลยเราไม่สามารถเอาเรื่องของ damage มาอิงว่าตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้ ตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้ ผมแนะนำให้ทดสอบก่อนครับ แนะนำให้ทดสอบแบบปิด auto click ด้วย เพราะว่าไม่ใช่ auto click สิ critical เพราะว่าจะได้ไม่เหวี่ยงนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ๆดูเหนียงนั่นสิ